สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม โอ้ รู้สึกเป็นเกียรติครับ วันนี้ อินทรีจ้าวเวหามาหาครับ มาเกาะอยู่บน อ่า หมวกแก๊ปนะครับ ของเจ้ายอดอัศวิน มาจากไหนเนาะนี่เนาะที่วัดป่าบ้านทุ่งนาคแห่งนี้ มาขอเนื้อกินหรือเปล่า ฮะ เจ้าอินทรี เจ้ามาจากไหน ตัวสวยมาก มีส่งเสียงด้วย จะหาอะไรให้กินนี่ ฮะ อินทรีเจ้าเวหานะครับ บินมาเกาะ ตัวสวยจริงๆ อยากกินเนื้อบ่ ฮะ หรือมาบอกอะไรเอ่ย มาบอกอะไรเนาะ หืม หรือว่าหิว หรือยังไง เนี่ยครับ ดูมันชะเง้อมอง มันคงจะนึกว่า เอ๊ะ ทำอะไรกันวะ ไอ้ตีเล็กนี่ทำอะไรวะ อย่างงี้บ่ ฮะ เจ้าอินทรี บินมาเกาะ แล้วดูเชื่องมากเลยนะครับ น่าจะมีคนเลี้ยงมันหรือเปล่า นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนี่ น่าจะมีคนเลี้ยง มันค่อนข้างย้อนแสง หันตามเราอีก จะบินโฉบแมลงครับ ไปไหนแล้ว โอ้มาเกาะอยู่นี่ต่อ มาเกาะอยู่ที่นี่ต่อ มาเกาะอยู่แก๊ปหน้าของรถเสียตี เชื่องมาก อินทรีย์จ้าวเวหา พญาเหยี่ยว ไม่ไปไหนเลย เหมือนจะมาขออาหารกินหรือเปล่า คงจะสงสัยว่า เราทำอะไรหรือเปล่าเนาะ นี่ครับไม่ ไม่ตกใจไม่กลัวเลย โอ้ ตกใจครับ มันกระโดดมา มาเกาะอยู่กระจกนาซา นึกว่ามันจะบินลงมา <laughs> เออเนาะ เดี๋ยวทำทำไงดีมันจะมา มาเกาะอยู่ใกล้ๆเรา น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับวันนั้นแน่นอน นะครับวันนั้นนี่มาทีมงานเอาเนื้อ เอาอะไรให้มันกินมันโฉบมาเอา น่าจะตัวเดียวกันครับ ขี้ใส่อีก มามามานี่ มานี่มา มาไปไปฝั่งนู้นมา มานี่มานี่ มานี่มานี่ คอยดูมันจะบินตามเราหรือเปล่า โอ้อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นครับ นู่นอีกตัวอยู่นู่น อีกตัวบินอยู่ อีกตัวบินอยู่ครับตัวนี้ก็ยังอยู่ นู่นอีกตัวโอ้สามตัวเลยครับ อินทรีสามตัว มานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็ว เจ้าอินทรีมานี่เจ้าอินทรี ขยับยอดอัศวินไปนู่นก่อน นี่ครับได้เนื้อไก่อ้าว
เรียบร้อย มันเอาไปแล้ว
ไปแล้ว
ยังไม่เอาไก่ให้มันหรอ
<laughs> ข่อยกำลังเอาว่างกำลังสิจับมีดขึ้นมาจะใส่วะ คือไว้แต่วะกำลังมาสิไปรอแม่ โอ้ไปนู่นแล้วครับ
ไม่คือยังอยู่
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกสักชิ้นหนึ่ง เอาละครับนี่ละครับ เนื้อไก่ครับ เนื้อไก่เนื้อไก่ ตอนนี้เจ้าอินทรีนะครับ
โอ้ยมันถือนะมันสิมาบ่
ไปกินไก่อยู่ที่นู่น บนหลังคาห้องน้ำตอนนี้
อ๋อนี่ของกูจับมันใส่
ผุน เอิญมันไหม เนี่ยเห็นบ่ผุนมามามายืนมายืนโล่งๆเร็ว เออเดี๋ยวเสียนุจะ ทำการเอาไก่ให้อินทรี จับตาดูให้ดีครับ ห้องห้องเป็นเสียงมันเบิ้ง
กินอยู่ กินมามามา
เสียนุเลี้ยงเหยี่ยวด้วยตัวนี้ เจ้าพยานมันหยุมมือสิ
บ่
เดี๋ยวจับตาดูให้ดีนะครับ
ตั้งแต่ฝาไทยเขา มันยัง
รออยู่นานครับไม่ยอมมาบ่ เสียนุพาไปหามันเลย <laughs> พอพอมันเห็นแล้วหยุดหยุด เบิ่งการโฉบ เดี๋ยวดูการโฉบนะครับ
กินเยอะนั่นของเจ้ามันกินแบบ
นี่เนื้อไก่แล้วครับเนื้อไก่ล่อแล้ว เดี๋ยวดูการโฉบของ เจ้าอินทรี ยังตกใจอยู่ตกใจเสียงรถแมคโครอยู่ ยังไม่มาเอามาแล้วเสียนุมาแล้ว เยี่ยฟุบโอ้ไปแล้วครับ ไปกินที่เดิมครับ นี่ครับกำลัง กินเนื้อไก่อย่างอร่อยอร่อยเลย อร่อยเลยครับ ที่ไหนได้มาขออาหารกิน อ๋อ รู้แล้วทีนี้ เดี๋ยวมาบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้กินทุกวันเลย ไม่รู้มาจากไหนนะครับ อินทรีตัวนี้ อ่ะ กินให้อร่อยครับผม หมดแล้วไปหาที่ ไปหาที่นู่นเออ หมดแล้วนะ เดี๋ยวรอดูมันจะไปอีกหรือเปล่า ถ้าไปอีกก็ เดี๋ยวให้กินอีก นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ